สวัสดีค่ะ Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำกระทงใบตองมะละกอแบบง่ายค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีใบตองค่ะ ใบตองที่เราใช้นะคะ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่หกเซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ประมาณสิบสามเซนติเมตรค่ะ อันที่สองก็จะเป็นกระทงค่ะ ความกว้างของรัศมีอยู่ที่เจ็ดนิ้วค่ะ หมุดปักแม็กเย็บกรรไกร วันนี้เราจะใช้เป็นมะละกอด้วยนะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้นะคะ อันจะเป็นดอกมัมสีม่วงค่ะ วิธีทำนะคะ เราจะทำกลีบใบตองก่อนนะคะ แล้วก็พับมาลงมาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็พับมาครั้งที่สองได้ประมาณนี้ พับมาครึ่งหนึ่งแล้วก็พับมาลงแบบนี้พอดีนะคะ เราเราก็นำไปวางค่ะ แล้วเราก็ใช้หมุดปักไว้ค่ะ ไปให้รอบๆของกระทงเลยนะคะ วันนี้เราก็จะทำแบบเร็วๆหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็จะค่ำแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นค่ะ เราก็จะมาทำกระทงให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ เราก็ปักให้ขอบเขาชิดกันพอดีนะคะ ส่วนใบตองเราก็ใช้ใบตองที่มีขนาดเท่าๆกันนะคะ ค่ะ เราก็พับลงมาในลักษณะของกลีบปากกาค่ะ วันนี้เราใช้กลีบปากกาแบบเดี่ยวๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้หมุดปักไว้ทั้งสองข้างนะคะ ค่ะ พับลงมา พับลงมา ครั้งที่สอง พับลงมา และก็พับลงมานะคะ ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นการทำกระทงแบบง่ายๆนะคะ ที่ไม่ต้องใช้วัสดุเยอะนะคะ แล้วก็พับง่าย เหมาะสำหรับท่านที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็สามารถทำวิธีนี้ได้นะคะค่ะ ถ้าหากว่าใบตองยาวเกินนะคะ เราก็ตัดออกได้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็นำมาวางค่ะ นี่เราก็ได้ฐานกระทงแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำนี่นะคะ ที่เป็นเส้นเส้นมะละกอนี้เราเฉือนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาทำเป็นนะคะ นี่พับโค้งเข้าหากันนะคะ เอาแบบง่ายๆเลยนะคะวันนี้ค่ะ แล้วตัดส่วนที่เกินออกได้นะคะ ค่ะ พับโค้งเข้าหากัน ค่ะ ตัดประมาณนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะตัดเส้นมะละกอให้ความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เซนนะคะ แล้วเราก็โค้งพับเข้าหากันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็นำมะละกอมาปักสับหว่างนะคะ ค่ะ พับโค้งเข้าหากัน นะคะ แล้วเราก็นำมาปักสับหว่างกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการทำกระทงใบตองแบบง่าย สำหรับวันนี้พี่แรมขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของ Rammy DIY ตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ